หนองบัวลำภูมันก็เด็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เข้าทางไหนเนี่ย
เจ็ดโมงแล้ว
ยินอยู่ไหน
เริ่มเราเริ่มออกเดินทางจากวังน้อย แปดโมงครึ่ง
ซี อี โอ ก๊อฟ
สวัสดีครับ
ซี อี โอ สายการบิน
นี่เจ้านายจะไปที่ไหนครับผม
สายการบินอะไร
วันนี้ วันนี้มีนัดคุยลูกค้าที่หนองบัวลำภู
ครับเดี๋ยวผมขับรถให้นะครับ หนองบัวลำพูแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
เอ๊ะมาถึงไหนแล้วครับผม
ตอนนี้ถึง ภูเขียวแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าชุมแพแล้ว
ครับผม
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะ
ปิดจบปิดจบ
อันนี้ อันนี้ข้าวปุ้นใช่ไหม
ไม่เคยกิน
ขนมจีนตำซั่ว เอาเอา
เรามาส่ง ซี อี โอ ถึงที่แล้วนะครับวันนี้
บริหาร
Nope. วันนี้เบา
ๆแก้วนี้เบา
ยังไง อันนี้ยังไม่มาเบาๆเบา
ผมพี่เสียนนี่ โอ้ยมัน
คืนนี้เบา
เบาเบาเบาๆแบบชาวเบาๆแบบชาวเรียว
ๆแน่
วันนี้กุ้งไม่มา
โบม เราดูไอ้บูมก่อนดิเอาให้มันหมดดิ
หมดแก้ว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 
เร็วเร็วเร็วอีอีด้วยอีนี่ด้วย
หมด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 
สาวผัวทิ้งสาวผัวทิ้ง
โสดหัวทิ้ง
วันนี้นะ
กูไม่อยากจะซ้ำรอย
ไม่อ้วกนะ
ไม่อยากจะซ้ำรอยงานไอ้ต้าเลย กูเนี่ยกูตั้งใจแม่งว่าจะเอาทรง
ส่งมาโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ตั้งใจแม่งว่าจะเอาทรง
ไปจองตามเทตามเทตามเท โคตรดีรู้เรื่องไรโคตรดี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 ทำไมมันเมา
ทิ้งก็มา
เจ้าบ่าวเต้นไหมเจ้าบ่าวเต้นหน่อย
เต้นแรงอยู่
ขอขอขอหนึ่งท่าได้ไหม
หนึ่งได้ ช่วยเอวช่วยเอวหน่อยช่วยเอวหน่อย
บ้านไหนเนี่ยบ้านไหนเนี่ย
คนกลางคนกลาง
ครับผมด้วย
ตามมาดู
คอมพิวเตอร์ครับผม
Please welcome to Lang Masha.
เพิ่งมาเหรอครับผม
เพิ่งมาเนี่ยครับ
แสกกลางหล่อจังเลยอ่ะแสกกลางหล่อจังเลยอ่ะเฮ้ย
เพิ่งตัดผมมาวันนี้เลยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยนะผู้บ่าวกรุงเทพ
งานงานหน้าแต่งที่ไหน
งานนี้ไม่ดี งานหน้าจัดใหม่ อย่าตัดลงนะ เฮ้ยครับ แสบบ่เนาะงานแต่งเนาะ แสบบ่เนาะ อันอันนี้กับข้องานแต่งใช่ไหม
ใช่ ไปที่ข้อสี่
ไม่ได้เพื่อน ไม่เมาเบาๆไม่เมาเบาๆ
Rati, call me Rati.
งานงานแต่งต้องลงทะเบียนด้วยนะลง
ลงทะเบียนโควิดลงทะเบียนโควิด
เออมีหลาย สิ่งหลายอย่างนะครับตอนนี้ลูกเขยได้นำขบวนแห่เข้ามา เอาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้ มาต้อนรับเอา
มาเด้อครับเออสิพาขอขมาเจ้าที่เจ้าทางตามประเพณีอีสานเฮาเนาะอ่า มาถึงแล้วเขาก็ต้องบอกกล่าวเพิ่นเนาะ เอตากติพา ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง อ่าเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขา ที่นี่พวกผม ก็มาจากบ้านนาคำน้อย ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนื่องจากว่าหลานชายคือนายอุกฤษหงคำก็มาพบรักที่ มาพบรักกับนางสาวรัตนาสาริยา ประตูเงินเพิ่นมาดิ
ประตูแรก
อ่า
ประตูแรกผ่านเข้าไป
เพิ่นเลยเนาะ
ประตูเงินเข้าไปแล้วนะครับเพิ่นก็มีพิธี จับไว้นั่นเลยจับไว้นั่นเลย จับแน่จับเออ เอา หลังจากร่าง เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วทางเขาทั้งปียังมาค่ายอยู่ดิเออค่ายไม่เท่ามา แม่มันนี่ หลายพันได้แต่ โอ้ยเนาะ ว่ามันผ่านประตูแรกก็ยังไม่ได้ประตูสองเหลืออีกประตูสาม เอาเหลืออีกไป เนี่ยประตูยังนี่
ไม่เท่าขึ้นไหลจากบ้านเนี่ย
ประตูท้องบ้านนี่มาว่าคุณพ่อสุตันไหม เพื่อนให้นั่งทั้งไหน
ใบร่วงหมดแล้วเนี่ย
อ้อยเหี่ยว
เออ
อันนี้เออเออแนะนำแนวคุณตา นั่งทั้งไหน เออ
ผมนอนเลย
อย่าเฝ้าว่า
เออผูกมันผูกไม่ได้นี่หรอ ผูกไม่ได้
ให้แม่ต้องเสียน้ำตาคือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอน้ำตาล้างที่ให้แม่
ให้การนอนเรื่องของเด็กครับผม
นอนก่อนเลย
ยกนิ้วนะครับยกนิ้วนะครับ
เวลาไม่รักกันเธอก็รู้ว่าวันเวลา ไม่ใช่ตัวครอบครัวที่เก็บเขาเป็นสัก
จบแล้วครับผมจบแล้วครับผม เมียผมน่ารักมาก คอยดูคอยดู
ทุกใจจังเมื่อเธอไม่ห่างกันเต็ม
หนองบัวลำภูมันก็เด็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เจ้าสาวเจ้าสาวครับผม เจ้าสาวเจ้าสาว
ได้กับอายน้องสิเป็นทางยาอย่าเสียเวลาอายจะมาที่น้องเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ จริงใจ คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว จาก วันออกพรรษา สัญญาคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้
ช็อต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  เฮ้ยเต้นเบาเล่นเบาเต้นเบา
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดีโคตร
เจ้าบ่าวไม่เห็น
ทุกคนจะบ่าวหาย
ไปใส่ไปใส่
ไปไหนเมาวะ
บ่ได้เมา บ่ได้เมา
เมียไม่เมาเมียไม่เมา
เมียไม่เมา
เมียไม่เมาเมียไม่เมา
เสียงดัง แถวลันปัดลันปัดลันชายาผู้บ่าวเอ้ย กันของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นให้เอิ้นว่านางฟ้า เมาเหล้าเหล้าแลกแลกเอาผู้ชายความดังที่เธอถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเลิกท้องท้องเอาสิเป็นไปได้บอกพอได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันยังแค่รอ เขาเลิกกันแน่พอผู้สาวขา บอกว่าไอ้สบายใจดี
เฮ้ย ให้แม่ใส่รองเท้าหน่อยไหม แม่ไม่แตะ
โนเป็นแม่
เป็นยังไงมันเป็นยังไง กันว่ากันว่า